สวัสดีครับพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างศิษฐ์ลำเพลิน Official นะครับพี่น้องนี่นะครับ ผลงานครับ สดๆเลยครับ จากขอบบอนะครับ สดๆจากขอบบอ ขอบบอซอกกุ้งครับพี่น้อง โอ้มาแล้วครับทีมงานเฮา
โอ้หมูปลาตัวนี้ บ่ไปเบิ่งปลาบึกเกินเบิ่ง
นี่จะรุ่นนี่แหละ นี่
ค้างอยู่หุ่น ล่ามอยู่หุ่น
ตัวของเรามาแนะนำหมด
เอาวะเนี่ยเอาวะเนี่ย
นะครับสดๆจากขอบบอนะครับ ย่างปลาครับพี่น้อง เสี้ยนหนองครับครับ พญาวันครับ หนองน้องวัดครับ ครับพญาวันเสี้ยนห่วย เออ <laughs> ไอ้วันเสี้ยนชนท่านครับพี่น้องนี่ครับ
อันนี้ก็สอบเกียร์นี่ก็สอบเกียร์
ฝีมือ ฝีมือ
ตอนแล้วก็ไปใส่อะ
เสี้ยนชนประท่านครับพี่น้อง
เบิ่งเอาเกียกาบอยู่ในหันนะไม่เถียง
หุ่นทั้งล่างหุ่นนั่นนั่น
ยังไงยังไงต่ำ
ตำตะไคร้ครับ
สุกก็บ่ย่างใส่ไม้
ทำอะไรเนี่ย
ฟืนก็มีแหม
มาป่า
แกเอียบปลาไว้
เหยียบปลา
เอียบปลา
อ๋อ วันนี้เนาะซอยเนาะซอยซอยไหม
จะเหยียบ เออก็ยาดอกให้เขาย่างใส่ไม้เอา
เนาะ ซอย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 ไปนี่เนาะซอยแล้วก็
ยังได้ทานมันบ่มี
มีอยู่พอหุ่นเต็มอยู่
ปลาเต็มอยู่ไหม
ตัวได้ตายเอาออกมา
อัน
มึงได้มึงก็ขอแล้ว
เอาให้แม่ไปกินในบ้านน้ำนั่นน่ะ
ตำมุนไหล
ให้เราเรียกเอารถ
โอ้ย
เออบันนี้
จันสองตัวตลาด
เอาปลาเอาปลานิ่นหรือปลากันนั่นว่าปลาตะเพียนลาบ
บ่เอาบาทวันจันทร์
เอาเรื่องจันทร์ให้เล่า
รถใจไหนแล้ว
เออมันแบบนั้นจังกับปลาตะเพียนอยู่ในเนี่ยเดี๋ยวจันมีอยู่ตัวใหญ่อยู่
เฮ้ยเอาตัวใหญ่ไปแล้วจักสองตัวพอดีลาบนี่นะ
นี่เรากินลาบ นี่ ที่นั่นก็มี ที่นั่นแบนใหญ่ก็มีอยู่
ฮิปเอาหันเนี่ยเขาเอาขึ้นมาให้จากน้ำเนาะหัน
เอาขึ้นมา
บนในมูลกแนะนำก็ดีแต่เขาเอามาให้ขึ้นจากน้ำนะ
ไอ้ถุงเกี่ยงเกี่ยงหาถุง นั่นนั่นถุงหิว
เดี๋ยวเราจะไป
เจ๊เอาถ้าเอาเอาถุงมาใส่ถังไปก่อน
โอ้กูคืนหอดอนงนุชเนี่ยเห็นปลาบูนะ
สร้างสร้างเดี๋ยวตัวนั้นขึ้นมาตายแล้ว
เอาให้มันได้ได้บ่พอได้วันนั้นน่ะเดี๋ยวดูโอ้ ว่าน่ะ เมมโลว่าน่ะ สมประทานบ่แม่นห่วยแม่นบ่ สมประทานเนาะ โอ้พี่น้อง
แต่มักแต่มักอันนี้เห็นยังไงนี่ ปลาตัวไหนเห็นยังไงน่ะนั่นน่ะ
โอ้ต้มต้มต้มปลาบึกหมดอ่ะ ปลาหมึก
ปลาบึกปลาบึกไง ปลาตัวเดียวจะเอาเด้อขันปลาตัวเดียว
เอ้อ
ได้ตัวเดียวนั่นจ้ะ
มันเน่าเหมือนของหาครูมันอยู่เดี๋ยวนี้ครูมันบ่อนจะเป็นนัดอยู่เนี่ย
ตายไหมมันตายเลยน่ะ โอ้ยจ้าล่ะขี่รถจอดมามันก็ฟู่อยู่ จับเอา ได้ตัวเดียว
คุณน่ะ
ลำไปเขียน
เอาพี่เอาพี่
เขียนหัวห่มหลายเทียแล้วนะ
แม่นะบ่ผูกหางกับบ่ผูกหางบ่ตาย
เห็นบ่
แม่น
โอ้ยเพิ่งมาเนี่ยว่าจากนำไปผูกป่ามันไหมเนาะ
ผูกปากเสร็จกับผูกหางสิบ่เป็นหยัง
มันได้ตาย
เออว่าได้ตายอยู่
มันสิตายแล้วนั่น
อืม
เอาลงไปลงน้ำลงน้ำผูกหางมัน นี่พอป่ะ
มัดหางไว้
โอ้มั่นใจเด้อมันหางนี่ผู้ใดมาก็มาเด้อ
โอ้มันก็อยู่ดีได้อล่ะล็อกไว้เลย
เอาลามไปโอ้ยใหญ่เคียนสามเทียเหรอ มาหางมาหางเอาถือไว้เบิ้ง ถือกล้อง
สองสามบาทเนี่ยไอ้น้อง
โอ้ย
หาครูมันท่านเห็นเลย ครูมันอยู่เนี่ยตรงช่วงกลางเนี่ยครูมันอ่ะ
ห้วยหน่อยสร้างชิดครับผม กำลังจะเคียนน้ำเอาลงน้ำไหมครับ
เออบอกบ่มีรถจังซั่นดิ้นแสดงหาเขาเรื่อย
นั่น ไปเอาไปลามกัน
โอ้ยมันตายแล้วพ่อเอ้ย
มาท่านได้ตาย หายใจอยู่ นั่นละเอาใส่รักไม้ไผ่นั่นไว้
แย่เนาะดึงจนนั่นเนาะ ว่านป่ายังเหรอที่เรียก
มันแห้งเลย
ไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไงถอดคู่ทางงาน
นี่แหละแย่งสาไปนี่ละ
มีแล้วซ้อจ่อมากพี่มันน้องจัดการสามสามบาท
ว่าไปลงสาข้างทางเก่าหาขั้นหมดขึ้นแหละ
ตายบ่ตาย โอ้เห็นบ่เห็นบ่
ลูกไส้ลาคนครับนั่น
ป่านี่ไหม
กำลังวนเอาคูไว้นี่นะ
สวัสดีครับป้าสวัสดีครับ
ครับ ครับ
โอ้ตรงนี้จะได้ไปเล่นน้ำน้ำละ
เขียนเขียนหลายลักอะไรเนี่ย
เดี๋ยวอยู่ตัวหนึ่งครับคูกันอยู่นี่ท่านเอาขึ้นมาท่านได้อยู่นี่
เหลือตัวนึงเดียว
โอ้ยอยู่หน้าอยู่หน้าเลี้ยงปีหนึ่งสิบสองโล
แม่น ตัวใหญ่กว่านี้อีก
เนี่ย มันตายมันมันน้ำตื้นครับ น้ำมันตื้นน้ำเหลืออยู่เพียงเอวมันมันห่อนครับกับ
เอาท่ากลางให้หน่อย
ฮะ
มาเข้าถึงหรอกคนบ่เล่นน้ำกลางๆ มันหันถืออยู่นี่อันนี้บ่ถือหรอก
ไหนไปเลยแปดนาทีป่ะ
หก
ฮะ
หกนาที
หกว่าฮะในแปดนาทีพอนะ ไปไปไฟผมผมไปไฟทางนี้
ถึงทุกบาทเนี่ย
เราจะไปไฟน้ำทางกลางเหมือนกัน
นี่มีทางแล้วเห็นไหม
ถือดีถือดีถือถือแกง
ไล่ไปหาเพิ่นนะ แปดนาทีพอ
ลาลาลาเลยเต็มที่แล้วล่ะเด้อจะแล้วจะว่าเป็นไข่เด้อล่ะ
นี่ครับบรรยากาศรอบ
ว่าเป็นไข่ได้บัด
ลาลาเลยน้ำนี่ดีนะระว่าเป็นไข่เด้อ
ๆคนนี้เจ้าของสระนะครับ บุญครับเจ้าของซ่องครับ
ของส่อง
เจ้าของจ้อง
ซ่องซ่องซ่องหยังล่ะ
เป็น ซ่องสร้างสี
ซ่องสร้างคิด
อิหยังก็
ตั้งละร้อยห้าสิบ
เออทางอร่อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบ
ปากหวานต้นเหม็นนะว่านี่แม่
ต้นเหม็นปากหวานเออ
เออปากหวานต้นเหม็นเจ้าของช่อง
นี่นี่นี่
เราอยากว่ายน้ำแล้ววะเราจะคอน้ำกว้างๆอยากว่ายน้ำว่ายให้มันครบนะ ว่ายให้มันสุด อย่าสุดใจก่อนนะ
<laughs>
สมอายุให้เนาะ เล่นสมอายุให้ เขาให้ว่ายเขาไม่ได้ให้ไปตีน้ำแลน
ข่อยสิสปีกจั่งใดดีเจ๊กง ข่อยสิสปีกจั่งใดดี
สปีกยัง
ผมมันคำสิเว้าแล้ว
โอเค see you next time นะคะ เจอกันใหม่ค่ะ